เฮ้ย ที่นี่ที่ไหนเนี่ย อ๋อ เอ้ย ตื่นแล้วเหรอ เอ้ย ใครตีฉันเนี่ย อ๋อ โทษที มือลั่น แล้วที่นี่ที่ไหน อ๋อ แล้วทำไมเมื่อกี้ฉันเกิดอะไรขึ้น อ๋อ เมื่อกี้ เอ่อ ท่านได้ เอ่อ เอ่อ ยังไงผมอธิบายไม่ถูกอะงั้นก็ช่างมันเลย เออ ตอนนี้เราอยู่ที่ใกล้ๆกับทะเลนะ ฝั่งนู้นก็น่าจะเป็นทะเล ใช่ ฝั่งนู้นก็น่าจะเป็นทะเล แต่ว่าฝั่งนู้นน่าจะเป็นแผ่นดินอยู่ ฉันไม่รู้ว่าเจ้าพวกไก่นะมันจะบุกมาทางไหน แต่ฉันรู้แค่ว่าบัดดี้นั้นหายไปไหน แล้วบัดดี้หายไปไหนล่ะ ผมก็ไม่รู้ อยู่ดีก็วาร์ปหายไปเลย เออ หายไปเลยงั้นเหรอ ฉันก็จะไปรู้ไหมเนี่ย อยู่ไหนเนี่ย อยู่ไหน อยู่ไหนเนี่ย เออบัดดี้ไปไหนใครหัวไปไหนอีกแล้วเนี่ย เฮ้ย ชอบหายไปเหลือเกินนะ นี่แกอยู่ไหนเนี่ยบัดดี้ ฮะนั่นใครน่ะ เฮ้ยนั่นมันบัดดี้นี่ บัดดี้ แกไปไหนมาเนี่ย แล้วไปทำอะไรมา กลับมาเดี๋ยวนี้นะ กลับมาอย่างนั้นเหรอ เฮ้ย เป็นไรน่ะ แล้วแกคิดว่าฉันเป็นอะไร เฮ้ย